An ally has been defeated. You have
In cold weather, generation after generation, we do not know.
สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็กลับมากับเกม RoV อีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิว skin เตี๋ยวเซี่ยน แต่ว่าเราจะรีวิวไม่ธรรมดา เราจะเอาเตี๋ยวเซี่ยนเป็นป่ากันนะ ก็ ไปดูกันว่า ทีมเราเนี่ยจะทรหดขนาดไหน ก็จะบอกว่าก่อนว่า skin นี้เนี่ยเรา สุ่มมาได้ในราคาประมาณ 200 ปองนะ ก็ตามปกคลิปเลย ก็ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้ว แต่สรุปได้ก็คือดีใจมาก ก็ skin จะสวยขนาดไหนก็ไปดูกันเลยนะทุกคน ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ อย่างแรกเราจะไปฟาร์ม buff ฟ้าก่อน แล้วนี่มา warp เลยเนี่ย เจอท่า warp นี้ก่อนค่ะ คือสวยสะบัดสวยระเบิด skin ลอเรียวเก่าคือเชยไปเลย แต่ว่าลืมออกของป่าตอนนี้ มอมมาก นี่ทุกคนมีท่าเดินด้วย เล่นกับนก เล่นกับหมวกอะไรว่าไป แล้วฟอร์เรนฝั่งนั้นเป็นไร แล้วก็ตัดมาตอนนี้เลยนะทุกคนก็ลอเลี้ยวกำลังเนี่ยกำลังจะโดนลุมอยู่ เรียบร้อยเซฟิล่าตาย ลายต่อไปคือลอเลี้ยวจบ สรุปคือแช่โดน2คนนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้เลย ได้แต่ แล้วก็ จบ ทีนี้ก็มั่นอะไรเนี่ย เจอหน่อยแม่ เจอหน่อย ตายค่ะ เอามังกร แล้วก็มาดักดาซี่กันเลย จบ เลือดไหลเป็นน้ำมาบอกก่อน ฟอร์เรนอยากจะคิดอีกคนหรือไม่ ว้าย คือแมวอย่างนี้เลย แค่3ได้ไหม โอ้ได้ตัวเดียว จังหวะนี้นะคนไฟนี้ตรงนี้นุ่มมาก คือก็จะเอาดาร์ค คนฝั่งไหนก็จะเอาพวกเราแทน จบ อุ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบตาย ดีนะเทลช่วยไว้ทัน ไม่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 จบ ทุกคน พอเราเกิดใหม่นะ เราก็มาไล่ฆ่าสกัดเนาะ เราก็ได้สกัดไป แล้วดาซี่ก็มามั่นอีกตัวหนึ่ง แล้วดาซี่ก็ตามสภาพนะทุกคน ตาย ส่วนไบรท์เนี่ยเราไม่ไหว คือพุ่งเข้ามาเลย จบ ตายคู่จ้า เมดสาว แล้วไฟนี้เดินเข้ามาหาเลย
หมาจริงๆ
คือเกรงใจหนูบ้าง ตายค่ะ แวนแวนมั่นแวนแวนมั่น เอามัน เอามัน เออ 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 เลิศ จบ อันนี้ก็อีกคนหนึ่ง ตายคู่ไปสิ เอลสุหมุนเป็นเบเบดเลย ว้าย สังคมช่วยหน่อยค่ะ คืออะไรวะเนี่ย งง รอเลี้ยว รอเลี้ยวเราทำไงคะ นี่แหละ เนี่ยแหละ หมอลำเวอร์ หมอลำตัวแม่ เอาหน่อย หู3ตัว ระเบิด จบ ใครกันแน่ ใครคือรอเลี้ยวตัวจริง พอจะเอาบัฟแดงเนี่ยมันไม่ได้เลยโว้ย อ้าย เทวยิงมันลูก เทว เทว พอมาไฟตรงเนี้ยทุกคนจบเลยชีวิต เราพยายามจะกันแล้วนะ แต่แบบ ตามสภาพทุกคนหลอกไปกันไม่ได้ เราก็เลยยืนวาร์ปโชว์ให้ศัตรูมันดูไปเลยว่าถ้าวาร์ปแล้วสวยขนาดไหน โอเคทุกคน ตอนนี้ MVP แน่นอนอยู่แล้วว่า ก็ต้องเป็นเราอยู่แล้ว เพราะว่าสกินสวยขนาดนี้ไม่ได้ M18 ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ